ต้นหยังนี่คือจังหอมแท้นี่
ฮะ
ต้นหยังนี่
อู้จะเป็นปึกเว้ย แต่จะมองจากต้นจำปา
โอ้ต้นจำปา
เออต้นจำปา
นี่บ่เขาว่าสัญลักษณ์เมืองลาว
จะได้จังว่าสัญลักษณ์เมืองลาวโอ้สาวจำปาติ
โอ้เด็ดลาว เออสาวดอกเมืองจำปา
<laughs> แม่นแม่นแม่น
เป็นหยังเข้าเจ้าคือจังเอามาไว้อยู่หน้าดอนตะปูหรือว่าหน้าศาลตะปู
โอ้ต้นจำปานี่นะ
อืม
เพราะว่าต้นจำปานี่ เป็นไม่อธิบายว่าอย่างไรล่ะคือที่มันเป็นสื่อระหว่างโลกแห่งวิญญาณกับโลกแห่งมนุษย์นะคือดอกจำปานี่
งามงาม
ดอกจำปานี่สามารถไปใส่ในพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับวิญญาณต่างๆ
เออ เออ
จะงานเลี้ยงปู่จังซี่ งานไหว้เจ้าอันเกี่ยวกับ ภูตผีเกี่ยวกับสัมภเวสีแต่สิเอาไป
อืม
วัดไปเอียงจังซี่เพิ่นบ่นิยมเอาไป
เพิ่นห้าม
เพิ่นห้าม
โอ้มันขาลำ
มันขะล่ำมันขะล่ำ
อืมอืมอืม
จังซั่นเพิ่นจังนิยมมาปลูกไว้ในดอนปูเฮาจังซี่
ดอนปู
ดอนปูหรือดอนตะปูนี่
นี่บ่เขา หาซื้อกันนี่ต้นลีลาวดีนี่ อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้
อันเดียวกันเพียง
สะพอดอก ดอกน้อยๆกะหอม
ครับเพียง
ดอกใหญ่ๆกะหอม
ครับ
โอ้
เพียงแต่ภาษาอื่นซื่อ
เออ
ดอกลีลาวดีหรือดอกจำปานี่
เออเออเออ
เป็นดอกอันเดียวกัน
โอ้เขาจะมาไหว้พระไหว้ปู่
มัน ครับแต่ละท้องถิ่นดอกครับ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 
โอ้สุดยอดสุดยอดเอา ขอบคุณหลายๆพระอาจารย์
ครับ
มื้อนี้ได้ความรู้จากเจ้าหลาย เดี๋ยวขอชีย่างไปจะข้าวกันเด้อ
ไปใส่
พูดแล้ว
เกี่ยวเขาที
ไปเอากล้วยออกลามก่อน
โอ้ยจะมาย่างน้ำกล้วยเนาะทีเลย พ่อกับสิเมียคือกันละ